เมื่อไหร่จะมากันว่าเนี่ย
ฉันมาคนแรกเลยเหรอวะเนี่ย
ใช่อดีตเข้าไปรอในบ้านก่อนไป
อาเค
เมื่อไหร่พริมจะมาวะ ข้างหลังมึงใครอะแพรว
พริมไง
เราลองเปลี่ยนแนวใหม่เป็นไงอะไม่สวยเหรอ
สวยสิสิสวยมากด้วย
ขอบคุณนะ
เข้าบ้านเลยเลยไม่รออยู่ในบ้านอะ
เค
เอาอีสัตว์ไม่พูดเฮียอะไรเดินเข้าไปหน้าด้านๆอีก เฮียเพลงเข้ามาตอนไหนอะ
เราเข้ามาหลังบ้านอาบ้านเราอยู่ไกล
อ้อพวกมึงทุกคนตามกูมา เดี๋ยวพาไปดูห้อง นี่ห้องไมแพรวกับพริมนะ อันนี้ของไออิงกับฟิล์ม เพลงต้องนอนคนเดียวนะนอนได้เนาะ
เราไม่อยากนอนคนเดียวอ่ะเราไปนอนกับฟิลได้ป่ะ
อย่าเลยห้องเรานอนได้คนเดียว นี่ก็ดึกแล้วเราไปนอนก่อนนะ
ชี้ฉันต้องเอาฟิลมาเป็นของฉันให้ได้คืนนี้แหละฉันจะเป็นเมียฟิลหาชุดไปอ่อยฟิลด้วยดีกว่า
โคตรง่วงเลยว่านอนดีกว่า
ฟิล
มีอะไรเพลง
เราขอนอนด้วยได้ไหมอะ
ไปนอนห้องตัวเองสิไปเลยเราจะนอน